สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมพบกับครูมะขามจากคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลพระนครอีกครั้งนะคะ Welcome to Learning Through Mindfulness Songs. The song for today is Breathing in, Breathing out นะคะเรามาเรียนรู้ร่วมกันผ่านบทเพลงแห่งการเจริญสติในวันนี้นะคะ บทเพลงชื่อว่า Breathing in, Breathing out ใช่ไหมคะ ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันแปลว่าอะไร Breathing in, Breathing out ท่านผู้ชมคงจะคุ้นเคยกับบทเพลงของเสถียรธรรมสถานใช่ไหมคะที่เกี่ยวข้องกับลมหายใจนะคะนั้นเพลงนี้ก็จะเกี่ยวข้องเหมือนกับเพลงของคุณแม่ชีสันสนีแห่งเสถียรธรรมสถานนะคะก็คือลมหายใจเข้าลมหายใจออกดั่งดอกไม้บานนั่นเองนะคะแต่ว่าเพลงนี้เป็นของ Plum Village นะคะของหมู่บ้านพลัมของท่านติชนัชฮันนะคะ Breathing in, breathing out. Breathing in, breathing out. Breathing in, breathing out. I am blooming as a flower. I am fresh as the dew. I am solid as a mountain. I am firm as the earth. I am free. Breathing in, breathing out. Breathing in, breathing out. I am water reflecting what is real, what is true. And I feel there's space deep inside of me. I am free, I am free, I am free. ในบทเพลง Breathing in, Breathing out นะคะก็คือเกี่ยวกับลมหายใจเข้าลมหายใจออกนะคะทีนี้ในภาษาอังกฤษเรามีคำที่ใช้เรียกนะคะเช่นถ้าเป็นคำนามเราใช้คำว่า breath นะคะถ้าเป็นคำกริยาใช้คำว่า breathe นะคะก็คือลมหายใจหรือว่าการหายใจเข้าไปนะคะถ้ากริยาสูดหายใจเข้าเราใช้คำว่า breathe in หรือใช้อีกคำหนึ่งคำว่า inhale นะคะก็คือสูดลมหายใจเข้านะคะถ้าหายใจออกนะคะก็ใช้คำว่า breathe out นะคะหรือคำว่า exhale นั่นเองนะคะ เช่นถ้าเราบอกว่าให้สูดลมหายใจเข้าลึกๆนะคะ ก็ใช้คำว่า take a deep breath นะคะ ก็คือการสูดลมหายใจเข้าลึกๆเนี่ยช่วยให้เราได้รับออกซิเจนไปเลี้ยงสมองนะคะ ก็จะทำให้สติปัญญาของเราดีขึ้นนะคะ เช่นเดียวกับการดื่มน้ำก็เช่นเดียวกันนะคะทำให้เราได้รับออกซิเจนนะคะ Breathe in a lot of air ก็คือแปลว่าให้สูดเอาอากาศเข้าไปเยอะๆนั่นเองนะคะ สูด fresh air เข้าไปนะคะ หรือบอกว่า breathe in deeply and then breathe out slowly ก็คือแปลว่าให้หายใจเข้าลึกๆ แล้วก็หายใจออกช้าๆ แบบผ่อนคลายนั่นเองนะคะ Take a deep breath in, then exhale slowly หรือบอกว่าให้คำว่า take เป็นกริยา เช่นเราให้บอกว่าให้สูดลมหายใจเข้าลึกๆนะคะ Take a deep breath in, then จากนั้น exhale slowly ก็คือ breathe out ก็คือให้หายใจออกช้าๆ ช่วยให้เราผ่อนคลายเวลาที่เราตื่นเต้นใช่ไหมคะ หรือว่าเราเครียดเรากังวลเราเหนื่อยอะไรพวกนี้จะหายใจ ไม่ได้ลึกแล้วก็หายใจถี่นั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นการบอก ทีนี้ถ้าเราจะใช้สำนวนกลั้นลมหายใจเราใช้คำว่า hold your breath นะคะ เช่นถามว่ากลั้นลมหายใจได้นานแค่ไหน How long can you hold your breath underwater? คุณสามารถกลั้นลมหายใจใต้น้ำได้นานแค่ไหนนะคะ นั้นเรื่องลมหายใจนะคะก็เป็นสิ่งสำคัญในทางพุทธศาสนาใช้คำว่าอานาปานสตินะคะ ซึ่งอยู่ในมหาสติปัฏฐานสูตรนะคะเป็นพระสูตรที่สำคัญเพื่อการพ้นทุกข์จากสังสารวัฏนะคะ ท่านผู้ชมสามารถเอาเรื่องการหายใจหรือฝึกการหายใจเนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ Take a deep breath, pay attention to your surroundings and do the best you can to respond rationally to the emergency. Start with deep breathing, which helps to decrease the heart rate and blood pressure so you can get a handle on the situation. อันนี้ก็บอกว่าให้หายใจเข้าลึกๆนะคะ Pay attention to ก็คือให้ใส่ใจกับ your surroundings. Surrounding ก็ everything around you ก็คือสิ่งรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสิ่งของเป็นอะไรก็ตามนะคะ แล้วก็ do the best you can to respond เพื่อจะมีปฏิกิริยาโต้ตอบแบบ rationally ก็คือแบบ with a reason แบบมีเหตุผลนะคะ respond rationally to the emergency ในสถานการณ์ด่วนฉุกเฉิน เวลาที่เกิด อะไรที่เป็นเหตุ ฉุกเฉินเนี่ย คนที่มีสติ คนที่ฝึกมาดีแล้วก็จะควบคุมสถานการณ์ได้นะคะ แต่ถ้าไม่ได้ฝึกเนี่ยก็จะสติแตกนะคะ เพราะนั้นเนี่ย start with deep breathing เริ่มด้วยการสูดลมหายใจเข้าแบบลึกๆนะคะ which helps to decrease lower the heart rate พอหายใจเข้าลึกมันจะช่วยทำให้หัวใจเราเต้นช้าลงนะ แล้วก็ blood pressure ก็คือความดันโลหิตของเรามันก็จะไม่พุ่งกระฉูดไม่สูงใช่ไหมคะ So you can get a handle on the situation คุณก็สามารถไปรับมือไปจัดการกับสถานการณ์นั้นๆได้นะคะ ถ้าท่านผู้ชมนำไปใช้ก็เชื่อว่าคงไม่มีประโยคว่ารู้เท่าไม่ถึงการ หรือว่าทำโดยไม่ได้คิดหรืออะไรนะคะ เพราะนั้น Breathing in breathing out หรือว่าอานาปานสติเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าเราทุกคนมีลมหายใจอยู่กับตัวเองใช่ไหมคะเพราะนั้นเรามาฝึกลมหายใจของเราให้สงบเยือกเย็นลงนะคะเพื่อความสุขกายสุขใจของพวกเรา นั่นเองนะคะ เวลาไปดูธรรมชาตินะคะก็ชื่นชมธรรมชาติรอบๆตัวเรานะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขสวัสดีค่ะ
สารพันความรู้ อยู่บ้าน หยุดเชื้อเพื่อชาติ กับศิลปศาสตร์ วังนางเลิ้ง